ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับผมขอบคุณมาก ขอบคุณมากนะครับทุกคนวันนี้นะฮะ ที่มาให้กำลังใจเด็กคนนี้นะครับ เด็กที่มีฝันอยากจะเป็นศิลปินนะฮะ เด็กที่ ไม่เคยรู้มาก่อนครับว่าการได้มาเป็น เอ เอฟ นะฮะมันยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ คอยอยู่เคียงข้างกันมาตลอดนะฮะ ตั้งแต่บ้านเล็กนะครับจนถึงวันนี้นะครับ ก็เกือบหนึ่งปีเต็มแล้วเนาะ ก็ได้มีอะไรผ่านเข้ามาในชีวิตมากมายนะครับผม ทั้งอาจจะทำให้ทุกคนภูมิใจในตัวไบร์ทนะฮะ หรือว่าอาจจะทำให้ทุกคนผิดหวังในตัวไบร์ทนะครับ ไบร์ทก็ ขอโทษทุกคนนะครับผมที่ อาจจะทำให้ถูกใจใครหลายคนไม่ได้นะฮะ แต่ แต่ทุกคนก็ยังอยู่กับไบร์ทนะครับในวันนี้นะฮะ อยู่เป็นกำลังใจนะครับผมเคียงข้างไบร์ทมาตลอดนะครับ หรือว่าบางคนก็อาจจะจากไปแล้วนะครับ แต่ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรฮะ ก็ ยังมีทุกคนนะครับผมคอยอยู่ข้างกันมาตลอดนะฮะ ต้องขอบคุณมาก ขอบคุณมากขอบคุณมาก ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ ขอบคุณมากครับขอบคุณที่ยังรักกันนะฮะ อยู่กันไปอย่างนี้นานๆนะครับผม สำหรับเพลงต่อไปนะฮะก็อยากจะบอก อยากจะมอบให้ทุกคนเลยนะฮะ ขอบคุณที่ยังรักกันครับผม